จริงๆแล้วเรามาขอตกปลาใหญ่เพื่อที่จะ test action ของคันกับรอกกันด้วยนะฮะ
มันก็เลยมั่วไปหมดครับปลามันก็ตื่นจะกินอาหารก็ไม่กล้า
เนี่ยฮะ เอาแล้วโอ้ยโดนแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตคลายเบรกนิดนึงนะครับโอ้ยอุ้ยคันชะโดนี่ผมรีวิวตรงนี้ไปเลยดีไหมเนี่ยเป็นคันท่อนเดียวนะครับมีทั้งเบสแล้วก็สปิน ว้าดูเขาตกกันแล้วเราก็อยากตกเหมือนกันนะครับสวัสดีครับผู้อิดวันนี้อยู่ในช่วงของ Fishing Gear วันนี้ก็สนับสนุนโดย ริกเกอร์ นะครับเอาอุปกรณ์จากค่าย ATTACKER มาวันนี้เป็นคันชะโดนะครับประกบกับรอก Redfish 2,000 จะไหวไหมเนี่ย
คุยนะครับ ไหวไม่ไหวไม่รู้ว่า
ไหว
ผมตีคู่เลยเนี่ยถ่ายคู่
ไหวไหมเนี่ยไหวไหม
ให้อาหารคู่ไหมนะครับคือเวลามัน เรามาในเวลาที่
เขาจะให้อาหาร
เลยให้อาหารด้วย
จริงๆแล้วเรามาขอตกปลาใหญ่เพื่อที่จะ test action ของคันกับรอกกันด้วยนะฮะ
มันก็เลยมั่วไปหมดครับปลามันก็ตื่นจะกินอาหารก็ไม่กล้า
เนี่ยฮะ เอาแล้วโอ้ยโดนแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตคลายเบรกนิดนึงนะครับโอ้ยอุ้ยคันชะโดนี่ผมรีวิวตรงนี้ไปเลยดีไหมเนี่ยเป็นคันท่อนเดียวนะครับมีทั้งเบสแล้วก็สปินนะครับแล้วก็ weight นะครับเดี๋ยว weight ขึ้นตรงนี้เลย weight ก็จะมีน่าจะเป็น87กับ10 20นี่แหละครับ นะครับแล้วความยาวนี่ก็จะเป็นความยาวขนาด6 ฟุต 7นะครับ6 ฟุต 7นะครับ รูปทรงนี่สวยงามนะครับผมขึ้นดูตรงนี้เลยดำดุเลยชะโด นะครับ เป็นคันท่อนเดียวที่ราคาประหยัดด้วยราคาเบาจาก ATTACKER แล้วก็ประกบกับ Redfish ตัวนี้นะฮะ Redfish ที่ผมใช้งานบ่อยมากทั้งทะเลทั้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นรอกหลักร้อยที่เขาเรียกว่าเอามาใส่จาระบีสักนิดนึงก็เล่นทะเลได้ด้วยแล้วนะครับ อ๋อ ตามมาดูกันต่อนะครับเมื่อกี้แบตหมดนะครับ นี่โอ้โห
แต่ด้วยความที่ประสบการณ์ที่เราทำมาใหญ่นะครับเราก็เป็นกังวลว่าเฮ้ยถ้าปลามัน 500 600 โลแล้วมันตื่นก่อนเราจะทำยังไงก็ไม่ยากครับเราก็ใช้วิธีแก้ปัญหานะครับแก้ปัญหาของเรา พอไปหมด พอไปหมดเลย เนี่ย เราก็ต้องทำการันตีความ นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะ อยากเหนื่อยแบบน้าหลังนะครับอยากเหนื่อยแบบน้าหลังก็นะฮะก็มาได้นะครับอันนี้ก็ test อุปกรณ์หนึ่ง
เมามัน
เมามันเพลิดเพลินเลยครับ
บอกให้เลยนะครับใครไม่มาเสียดายแย่เลยบอกให้เลย
ปลาไม่ใหญ่มาก
งานนี้ ฮะ
ปลาไม่ใหญ่มากฮะแต่ประสิทธิภาพของรอกและคันได้ใช้เต็ม
โอ้โห
steam แน่ฮะ
เขาหลอกผมมาเขาบอกปลา7ปลา8ขีดนะผมก็นึกว่าขีดนะ
เอ
มาถึงนี่มัน7-8 โล
อ ที่สเปคที่เราบอกไว้ว่าปลาในบ่อประมาณ 4 5 6 นะครับเฉลี่ย5นะครับขึ้นมานี่มัน6นะ ถึงว่าจัดไม่รู้จะไปขนาดไหนนะครับก็ว่ากันนะครับและยังไงก็อย่าลืมจองกันมานะครับ ไม่ได้หาง่ายๆนะครับบ่อปลาใหญ่ครับแล้วมีร้านขาย
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเดี๋ยวผม ไปละ
เราบอกเนื้อโคตรอร่อยเลยใช่ ชอบกัดเข้าไปกัดแรกเลย กลางเจอ เราทำไอ้นี่นะตัวใหญ่ มีอดกินเหยื่อด้วย เนี่ยนั่นแหละ ไอปลาที่มันกินปลาสดอย่างเงี้ยเนื้อมันอร่อยนะ
ใช่ เอ้ยเดี๋ยวนะ
มันไม่เหมือนปลาอาหารเม็ดปลาอาหารเม็ดนี่เนื้อจะคนละเรื่องเลยอ่ะ อันนี้เนื้อแบบ นี่แหละคนทำบอกเนื้ออร่อย
อ่ะ เดินตามหน่อยครับ วันนี้ผมใช้สายเล็กตัวนี้ใช้สายเล็กใช้สายเล็กนิดนึงแล้วอย่างเราก็กลัวว่าเดี๋ยวปลามไปพันแล้วมันจะเสียของ ไปพันหลักตรงนู้นอ่ะ วันนี้ผมใช้คันนี้เวท10-20นะครับเป็นเวท10-20ที่แบบว่าเขาเรียกว่ามันไม่ได้กระด้างนะฮะค่อนข้างที่จะไอ้นี่หน่อย ค่อนข้างที่จะ โอ้ยค่อนข้างที่จะปลายไม่แข็งนะครับแต่โคนเนี่ยโอเค นะฮะ หลัก10-20แบบนี้มันจะส่งเหยื่อที่ไม่มีน้ำหนักมากนักก็ได้ดี ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ยหลังปลาไว้อย่างนี้ วันนี้ไม่กล้าใส่เบรกเยอะนะครับ ไกลแล้ว ไกลแล้วนะครับใกล้จะหมดแรง <laughs> ใกล้จะหมดแรง โหบอกเลยว่าปลาที่นี่นี่มันเป็นปลาน้ำเค็มอ่ะน้ำแบบเขาเรียกน้ำกร่อยอ่ะค่อนข้างจะเค็มอ่ะแล้วแรงมันแบบ แรงมหาศาลเลย
เหยื่อ
เดี๋ยวนะ วันนี้เรายืมเหยื่อหัวจิกใช่ป่ะของออลสตาร์หรือเปล่า
เหยื่อที่เขาเลี้ยงเนี่ยอะไร
อ๋อเหยื่อเลี้ยงเหยื่อสดเลี้ยงเหยื่อสดนะครับเลี้ยงเหยื่อปลาสดนะครับมันก็เลยผมว่ามันจะค่อนข้างที่จะ
น้ำลึกด้วยนะ
น้ำลึกด้วย ม้วนตัวละม้วนตัวละ
ตัวยังถีบตัวไว้อยู่
ผมจะเล่นให้ดูเพื่อนๆเพื่อนๆดู action คันรุ่นนี้ไว้นะครับ นะฮะแล้วเดี๋ยวผมก็จะบอกตรงนี้เลยนะครับว่าคันรุ่นนี้ขึ้นสเปคให้ดูตรงนี้อีกทีเลยนะครับก่อนที่จะปิดคลิป นะฮะดูสเปคดูราคาตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับก็มีให้เลือกใช้ทั้ง bait แล้วก็ spin เลยนะครับเป็นคันท่อนเดียว นี่ผมพยายามกดเพราะว่าผมไม่อยากให้มันโดดนะฮะ มาละมาละ มันก็มาแล้วแล้วก็ไปอีกตลอดเลย <laughs> ปลาใหญ่จริงนะเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆเห็นปลาแล้วจะบอกโอ้โห ไซส์มันใหญ่มาก แล้วก็แรงดีเพราะว่าเขาให้เหยื่อค่อนข้างที่จะเป็นแบบเขาเรียกเป็นเหยื่อสดอะไม่ใช่อาหารเม็ด เขาขุนดีครับปลาที่นี่ นะฮะ ผมไม่ใช่สายบุฟเฟ่นะครับก็เลยไม่ได้ใส่แบบเบรกที่มันแบบหนักรุนแรงมาก นะครับ กัก gripper ผมอยู่ไหน gripper ผม เดี๋ยวนะต้องรบกวนหน่อยแล้วครับมัน gripper อยู่ตรงนั้นปะ
1 1 1 gripper หน่อย
มาแล้ว ถึงไหมถึงไหม มาแล้ว
อยู่น้าหลังรถใหญ่
โอ้โห ฝากกล้องเลยครับ ตัวนี้กี่กิโลเนี่ย โอ้โห
ทะลุ6ครับ
โอ้ ยกแทบไม่ขึ้น นี่ดูคันชะโดผมแบกน้ำหนักขนาดไหนนะดูดิกับปลาไซส์ขนาดเนี้ยนะฮะก็บอกไม่ต้องบอกกันด้วยแบบตัวเลขเลยแล้วกันบอกกันด้วยสายตาเลยแล้วกันนะครับ
ตัวนั้นปล่อยนะตัวนั้นปล่อย
ก็ขอบคุณนะครับริกเกอร์ที่เอาคันชะโดนี่มาให้ทดลองใช้งานจริงกันนะครับ เพื่อนๆชอบก็สอบถามมาได้นะฮะหาซื้อได้จากร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับกับภาพปลาใหญ่ๆแบบนี้ครับ
ปิดคลิป ไปช่างให้ดู ผมว่า7ว่ะ
ผมก็ว่า7ที่ผลยังบอก7เลย
ตะปุยกันตะปุยกัน
ครบแล้ว
ครบแล้ว
เราจิกหน่อย
7 โล
7จริงๆ
7 โลจริงด้วย